น่าเกลียดว่ะ นะ ใครว่ามันน่ารักก็เรื่องของมันฮะแต่ว่าผมดูแล้วมันน่าเกลียดนะครับ เขาร้องมาเราก็จะมาทำภาพให้เขาดู นะครับเนี่ยนะฮะมันไปเงี้ยนะฮะท่านผู้ชม นะครับ เนี่ยไปข้างๆคูเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ยน้ำไม่มีที่ไป เนี่ย นะฮะ เห็นไหมฮะ มันไปลงที่เขาเลยนะเนี่ยลงที่ก็เป็นทางเลย เอ๊ะอย่างงี้มันไม่ทำเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม ดูที่มาที่ไปของมัน นะครับ เนี่ยดูดิ เห็นไหมเขาต้องเอาสะพานมาพาดเนี่ย บ้าแบบวะเนี่ย เห็นไหม เนี่ยน้ำทั้งหมู่บ้าน นะครับมันไม่มีที่ไปดู ท่อมันทั้งหมดแล้วครับเนี่ยท่อมัน พวกท่อ เนี่ย มันจะมาสิ้นสุดตันทางนี่เลยนะท่อทั้งหมู่บ้านเลยนะ จาก ทั้งหมู่บ้านนะครับที่ตรงน้ำทิ้งเนี่ยมันไม่รู้จะไปไหนนะผู้ชมมันไม่รู้จะไปไหนมันลงอยู่ตรงเนี้ย มันไม่ไปไหนไม่ได้ มันไม่ขอทางเขาลงท่อน้ำเสียไม่ทำทางไม่ทำอะไรเลย คิดได้ไงเนี่ย นะคิดได้ไงท่านผู้ชมดูให้จบนะ นะ เห็นไหมเนี่ย ไปอย่างนี้เลย นะครับ ไปบนถนนเขานี่เลยนะครับแล้วก็ไปอย่างนี้ เนี่ยผ่านหน้าบ้านเขาไปเลย นะครับ เนี่ยท่อทั้งหมู่บ้านมันจะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมน้ำถนนหนทางมันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยนะฮะเนี่ยเขาร้องเรียนอยู่นะครับบอกเขามาทำก็เขาบอกว่าไม่ เขาไม่เดือดร้อนนะตัวมันไม่ได้อยู่ไงเขามันไม่เดือดร้อน ไม่ใช่เขตรับผิดชอบของอบต.หรือของใครผมไม่รู้นะ เนี่ยผมไม่รู้เนี่ยมันก็เลยไหลผ่าทางไปบ้านเขาเข้าบ้านเขาเข้านาเข้าทุ่งเลย นะครับอย่างเงี้ย เห็นไหม อันนี้มีความจำเป็นนะเพราะตอนนี้เป็นหน้าฝนแล้วน้ำมันไหลผ่าทางไม่ว่ามันตันทาง